หมอเขียวทีวี หมอเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้น
สื่อสารเพื่อการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์
เจริญธรรมสุนทรีค่ะชื่อสอนนะคะ อยู่สวนป่านาบุญสองชะอวดค่ะ
เดินทางสาวิตรีค่ะ สำรวยรัตนะค่ะ สวนป่านาบุญสองค่ะ
วันนี้นะคะจะขอนำเสนอเมนูอุบเห็ดนะคะ เหตุผลที่คิดเมนูนี้ก็คือช่วงนี้อากาศร้อนอากาศหนาวนะคะแล้วก็เลยจะปรับสมดุลให้อบอุ่นขึ้น อีกอย่างเมนูนี้นะคะเป็นเป็นเมนูที่ทำง่าย แล้วก็ปกติผู้สูงวัยในสมัยก่อนเนี่ยจะชอบทำทาน เนื่องจากว่ามันหาวัสดุง่ายนะคะ แล้วก็เห็ดสมัยก่อนเนี่ยก็เป็นเห็ดตามบ้านๆที่หาง่ายนะคะ ก็เลยคิดเมนูนี้ขึ้นมา วัสดุก็จะมีนะคะ ก็จะมีตัวที่สำคัญก็คือมีเห็ดนะคะ ในวันนี้เราก็ใช้เห็ดเป็นหลักก็คือเป็นเห็ดนางฟ้า นะคะ ขั้นตอนของของการทำก็คือเราจะต้องนำเห็ดนี้ไปไปล้างน้ำให้สะอาดแล้วต้องบีบน้ำให้แห้ง แล้วก็มาฉีกให้เป็นฝอยๆนะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือที่ที่จะทำให้รสหวานกลมกล่อมก็คือแล้วก็หาง่ายก็คือข้าวโพด นะคะ วิธีการฝานข้าวโพดเนี่ยเราต้องฝานประมาณอย่างน้อยสักสองครั้งเพื่ออย่าให้หนาไปนะคะ นะคะแล้วก็ ตัวที่จะปรุงรสให้ เมนูนี้เนี่ยกลมกล่อมอร่อย นะคะเข้มข้นตามภาษาของคนปากใต้นะคะก็คือตัวนี้ ตัวนี้ก็คือเครื่องแกงคั่ว ในตัวเครื่องแกงคั่วนี่มีอะไรบ้างคะ
มีตะไคร้ค่ะ แล้วก็มีพริก มีพริกขี้หนูแล้วก็พริกไทยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ข่า กระเทียมค่ะ
ใส่กระเทียมขมิ้น
ขมิ้นด้วยค่ะขมิ้นค่ะ
แล้วก็บางคนก็อาจจะเติมหัวหอมลงไปนะคะแล้วแต่ ใครจะปรุงเครื่องแกงคั่วนี่ยังไงแต่สำหรับคนที่ทำเครื่องแกงคั่วไม่เป็นนะคะเราไปร้านค้าเราก็บอกว่าเครื่องแกงคั่วนะคะในวันนี้เนี่ยเราก็จะมีอัตราส่วนก็คือจะทำแค่หนึ่งห่อทานเฉพาะประมาณหนึ่งถึงสองคนนะคะทีนี้ตัวปรุงรสอีกตัวหนึ่งก็คือ อะไรคะ
ใบมะกรูดค่ะ
ใบมะกรูดนะคะแต่เราต้องนำมาซอยให้ ให้ละเอียดนะคะเพราะว่าถ้า ถ้ามันหยาบเกินไปเนี่ยเวลาเราทานมันจะออกขมนะคะเราต้องให้ให้ละเอียดสักนิดนึงนะคะ นี่เครื่องปรุงนะคะ วันนี้เราก็จะใช้เกลือดอกเกลือนะคะประมาณ ไม่ถึงหนึ่งช้อนชาแล้วก็น้ำตาลน้ำตาลก้อนนะคะประมาณไม่ถึงหนึ่งช้อนชาเหมือนกัน ทีนี้จริงๆถ้าคนไม่อยากทานน้ำตาลไม่ต้องใส่แล้วล่ะค่ะเพราะว่าข้าวโพดก็หวานและมันก็หวานธรรมชาติ จะปรุงให้อร่อยกว่านี้เพิ่มโดยการใส่กะทิก็ได้ ใส่ถั่วต้มลงไปทำให้สุกยังไงก็ได้นะคะมันขึ้นอยู่กับเราแต่วันนี้ที่นำเสนอง่ายๆเพราะว่าเราช่วงโควิดเนี่ยเราประหยัดอะไรได้เราก็ประหยัดนะคะเราหาสิ่งของที่มันหาง่ายๆแล้วก็ใช้เงินน้อยๆถ้าไปซื้อเขาเนี่ยนะคะตรงนี้เมนูตรงนี้ก็ประมาณหกสิบบาท เนี่ยชอบคิดเป็นเรื่องตัวตังค์เพราะว่าเงินมันสำคัญเหมือนกันนะคะแล้วก็แค่นี้แล้วตัวนี้เนี่ยสามารถทานได้ทั้งวันโดยไม่เสีย ถึงค้างคืนก็ไม่เสียไม่ต้องแช่ตู้เย็น นะคะ โอเคนะคะเราก็มาเริ่มต้นทำกันเลยนะเราเตรียมวัสดุตอนแรกเราก็ต้องฝานตัวนี้เราฝานให้ดูนะคะว่าฝานยังไงคะสองทีเนี่ยให้มันมาฝาน สาธิตให้ดูนิดนิดหน่อยเล็กน้อยนะคะ ฝานให้อย่าอย่าทีเดียวหนานะคะเพราะเดี๋ยวมันจะตำยาก ให้บางนะคะก็จะได้ทานง่ายเหมาะสำหรับผู้สูงอายุด้วย ประมาณนี้นะคะ ยังสาธิตพอนะคะไม่พอก่อนนะคะ เเราใช้เมนูนี้วันนี้เราใช้ประมาณถ้ารวงใหญ่ๆเราใช้รวงเดียวแต่อันนี้เป็นรวงเล็กนะคะเราก็ใช้ประมาณเกือบสองรวง ใช้รวงใหญ่ๆรวงเดียวก็พอเอาเริ่มต้นนะคะเราก็ตำข้าวโพดตำเกลือก่อนเพราะมันเป็นดอกเกลือมันละลายยาก จะใช้ซีอิ๊วขาวแทนก็ได้นะคะ แต่เราจะไม่ใช้ซีอิ๊ววันนี้เราจะใช้ดอกเกลือตำให้ดอกเกลือมันละเอียดก่อน พอละเอียดเราก็ ใส่ข้าวโพดไปได้เลยค่ะ ใส่ข้าวโพดเลยค่ะ ถ้าไม่มีครกก็ใช้ครกได้นะคะ แล้วเราก็ทำให้ข้าวโพดละเอียดละเอียด ใช้ ซอยให้เห็ดเนี่ยละเอียดละเอียด
ข้าวโพดถ้าจะใช้วิธีการสับให้มันละเอียดได้ไหมคะพี่
ได้ค่ะ ถ้าคนไหนไม่มีครกก็ไม่ต้องใช้ครกใช้คลุก แล้วก็มาห่อ ตัวที่มันให้มันอร่อยก็คือตัวใบ ตัวเครื่องแกงคั่ว ไม่ต้องละเอียดนะคะแต่เรา ไม่ต้องถึงกับตำละเอียดนะคะ บางคนเขาก็ใส่แป้งนะคะแต่วันนี้เราจะไม่ใส่ เพราะว่าข้าวโพดมันก็คือแป้งอยู่แล้วในตามหลักวิทยาศาสตร์นะ ก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลไปเลย ทีนี้ก็เครื่องแกงทีนี้เครื่องแกงนี่ก็ประมาณไม่เกินหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าเผ็ดมากก็ มันอร่อยแหละค่ะแต่พวกเราจะทานกันไม่ได้ เห็ดขาวเห็ด เห็ดเอ่อ เห็ดแคงมันจะรีบร้อน ได้ทั้งหมดนะคะ เมนูเดิมๆของคนใต้ก็คือจะใช้เห็ดแครง
อ๋อ นะเห็ดเพลงมันน่าจะ
ใช่ค่ะ
นั้นนะรสชาติมันน่าจะดีนะเพลงนะ
เราเลี่ยง มันแข็งนะคะ ผู้สูงอายุมันจะกินยาก นะคะทีนี้เราก็ใส่แกง เพื่อให้มันนัวนะคะมันนัว แต่มันก็เป็นโทษนั่นแหละที่ทาน คลุกให้พอเข้ากัน อย่างนี้เราก็ใส่ใบมะกรูดนะคะคลุกให้เข้ากัน ถ้าอยากให้เข้มข้นเราก็ใส่เครื่องเข้มข้นเยอะๆนะคะ แต่วันนี้เอาจะเอาพอหอมๆทานง่าย หอมแล้วค่ะตักใส่เลย น้ำลายไหลแล้วไหมคะ ตักใส่เลยค่ะตักยาวๆตักเลยตักใส่เลย ถ้าอยากให้มันเกาะตัวดีเราก็ใส่แป้งนะคะ แป้งข้าวเจ้าก็ได้แป้ง อเนกประสงค์ก็ได้
แป้งข้าวเจ้าถ้าแม่ใส่แป้งมันจะเหนียวกว่าเดิมไหมพี่
มันก็จะเกาะตัวดีกว่าแต่ว่าไม่จำเป็นต้องทาแป้งก็ได้ โอเคแล้วล่ะค่ะ
โอเคแล้วค่ะ
เราก็ห่อ ก็ใช้ไม้กัดกัดกันแค่นี้ค่ะ ใช้ไม้ แบบที่มีขายตามท้องตลาดก็ได้ ใช้ก้านมะพร้าวก็ได้ ใบกล้วยเนี่ยใบกล้วยอะไรก็ห่อได้ทั้งนั้นนะคะ ได้ทั้งหมด แต่ถ้าใบกล้วยหอมเนี่ยบางทีมันก็อาจจะออกขมๆไปหน่อย ใช้กล้วยน้ำว้ากล้วยตานีก็ได้ค่ะ แค่นี้ค่ะแล้วเราก็เอาไป อบกระทะ จะอร่อยตรงการอบนี่แหละ แค่นี้แหละค่ะแล้วเดี๋ยวเราไป ปรุงบนกระทะกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะเมนูเห็ดอบ อุบเห็ดนะคะ หลังจากที่เรา ห่อเห็ดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาอุบในกระทะนะคะโดยเปิดแก๊สขึ้นมา แล้วก็ปรับแก๊สเนี่ยนะคะให้เบา นะคะให้อ่อนๆนะคะน้องนวยก็ยกเห็ดมาอุบได้เลยค่ะ วางไปเลยค่ะ ทีนี้เราก็เอาฝาปิดเลยค่ะ นะคะ แล้วก็ใจเย็นๆค่ะ เมนูนี้ต้องใจเย็นหน่อยเพราะว่า แต่ก็อย่าทิ้งไปนานเกินนะคะเดี๋ยวมันจะไหม้
ใช้เวลาประมาณ
ก็ต้องยี่สิบนาทีขึ้นนะคะถึงเพราะเดี๋ยวเราจะพลิกอีกด้านหนึ่ง พลิกอีกด้าน มันจะได้หอมทั่ว แต่บางคนเขาก็เอาด้านเดียวแล้วก็แกะทานได้เลย แต่บางคนเขาชอบที่แบบมันเกรียมๆเขาก็จะพลิกอีกด้าน นะคะ ใช้ได้ จริงๆเรา เราใช้ ขนุนก็ได้นะคะปลีกล้วยก็ได้มาแทนเห็ด นะคะใช้ปลีกล้วยก็ได้แต่เราต้องไปต้มหัวปลีให้สุกซะก่อนแล้วถึงจะเอามาทำขนุนก็เหมือนกันเราก็ต้องเอาไปต้มนะคะ
ค่ะ ใช่ใช่ต้องต้มพี่
ขนุนอ่อนนะเอาซังมันเนี่ยก็หวานนะฮะพอเรามาคลุกกับข้าวโพดเนี่ยโดยธรรมชาติของข้าวโพดเขาหวานอยู่แล้วนะคะ เราไม่ต้องเติมน้ำตาลก็ได้ แต่วันนี้เราใส่ไปนิดนึงเพื่อให้นัวนะให้มันนัว
คนที่ไม่กินหวานก็ไม่ต้องใส่ก็ได้
ไม่ต้องเลยอ่ะคนที่ระวังสุขภาพรักสุขภาพ
เพราะว่าข้าวโพดมันก็หวานอยู่แล้วนะ
ใช่ค่ะ นี่ใส่แป้งเนี่ยวัตถุประสงค์ก็คือต้องการให้มันเกาะตัวเท่านั้นเองมันไม่ได้มีอย่าง วันนี้อาจจะไม่ค่อยเกาะตัวเท่าไหร่ เพราะว่าเราไม่ได้เติมแป้ง
เพราะว่าเราไม่ไม่ได้ใส่แป้งอ่ะ
เราจะใส่หน่อไม้ก็ได้หน่อไม้เราก็ไปซอยๆนะคะ ซอยแล้วก็เอาไปลวกให้สุกแล้วก็มาทำก็ได้ แล้วก็เราใช้ใบ กะเพรานะคะ มาเด็ดล้างน้ำแล้วก็คลุกไปใส่อีกก็จะทำให้รสเข้มข้นขึ้น นะคะก็ได้ ไม่มีใบ ใบมะกรูดเนี่ยเราก็ใช้ใบกะเพราก็ได้โหระพาก็ได้
ให้มันมีกลิ่นหอมมันนะให้มันมี
ใช่ค่ะ คือทำให้ปรุงรสให้มันเข้มข้นแล้วก็น่าทานมันก็เท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ไม่มีอะไรมาก หลังจากเราอบไว้ประมาณ สิบห้านาทีนะคะเราก็จะมา เปิดฝาเพื่อดูว่า ได้หรือยังนะคะ และเราก็จะกลับกลับกลับด้านของเห็ดนะคะ ขึ้นไป นะคะ อย่างนี้นะคะ ถือว่าใช้ได้ทีนี้ถ้าเราไม่แน่ใจว่ามัน จะ พอดีน่าทานหรือยังเราก็เปิดดูได้นะคะ ดูได้ ถ้าเรายังไม่พอใจว่ายังไม่แห้งพอนะคะเราก็จะอบต่อก็ได้นะคะ อันนี้ก็ทานได้แล้วแต่ว่ามันยังไม่ค่อยหอมเท่าไหร่นะคะ
ยังไม่แห้ง
ค่ะยังไม่แห้งเท่าไหร่ถ้าเราจะเก็บไว้คงจะเก็บไว้ไม่ได้นานถ้าเราฉะนั้นเราก็ต้องทิ้งสักพัก ถ้าเราย่างกับเตาถ่าน
หอมแล้วพี่หอม
มันก็จะมันก็จะเกรียมกว่านี้นะคะนะคะ แล้วก็ทำห่อให้เล็กกว่านี้ก็จะประหยัดเวลากว่านี้ด้วยนะคะนี้เราทำห่อเดียวแล้วก็เอาห่อใหญ่ไปหน่อย รสชาติก็จะใช้ได้นะคะ สิ่งที่ทำให้อร่อยก็คือความหอม นะคะพอเราไป อบกระทะเนี่ยมันก็จะหอม เมนูนี้จริงๆมันก็คล้ายๆคั่วกลิ้งอ่ะ คั่วกลิ้งผักรวม นะคะคล้ายๆกันแต่ว่ามันจะได้ ความหอมจาก ใบตองเนี่ยนะคะ แล้วถ้าให้แห้งเลยเนี่ยเราสามารถที่จะเอา ทดห่อเพื่อเดินทางได้
เก็บเก็บไว้ได้นาน
ก็ได้ค่ะสองวันเนี่ยถ้าเราอบให้แห้งดีเนี่ยสองวันเนี่ยไม่เสีย เดินทางได้สบายเลยค่ะไม่เสีย หรือถ้าเราจะใช้เป็นเหมือนคั่วกลิ้งให้แห้งกว่านี้ก็ได้ มันแล้วแต่เราจะมา จะมาประยุกต์เอา
ค่ะ
นะคะแต่วันนี้เรานำเสนออุบเห็ด นะคะประมาณนี้นะคะ
แต่ว่าถ้าคั่วกลิ้งก็เราไม่ต้องห่อแล้วเอาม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 าคนเลย
ไม่ต้องค่ะ คั่ว ใช่ค่ะ
คั่วเลย
เอามาผัดกับกระทะคั่วกับหม้อก็ได้ นะคะส่วนผสมก็คล้ายๆกัน มีอย่างนี้ค่ะ
น่าจะได้
อ่าอ่าคือมันต้องให้เกรียมกว่านี้นะคะให้เกรียมกว่านี้ แต่ถามว่าสุกทานได้แล้วทานได้แล้วล่ะค่ะ หลังจากที่เห็ดเนี่ยนะคะเราดูว่าสุกแล้วนะคะ เราไม่ต้องการให้มีฤทธิ์ร้อนที่ว่าไปอยู่ในอาหารมากเราก็สามารถที่จะ ยกขึ้นมาเพื่อทานได้เลยนะคะแต่ถ้าเราจะเดินทางเราก็ควรจะใช้เวลาอบให้ให้นานหน่อยนะคะแต่วันนี้เราจะจะทานเลยเราก็ สามารถตักขึ้นมาทานได้เลยนะคะ พี่จะตักเลยนะคะ
ค่ะ
พี่จะตักใส่จานนะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ พร้อมเสิร์ฟได้เลย นะคะ
หอมมากเลยค่ะ กลิ่นหอมหอมมากเลยค่ะ
อาหารหมอเขียวนะคะเป็นอาหารที่ทำได้ง่ายๆโดยเราสามารถเอา พืชผักนะคะที่อยู่ในครัวใกล้ตัวหาง่าย แล้วก็ประกอบง่ายๆนะคะใช้วัสดุไม่มาก
ค่ะ
นะคะถ้าใครไม่ทานเผ็ดมากเราอาจจะแค่ซอยพริกตำพริกอย่างเดียวไม่ต้องไปหาเครื่องแกงคั่วใช่ค่ะเราก็สามารถทานได้นะคะประหยัดด้วยแล้วก็สุขภาพดีด้วยสิ่งที่ทำให้เค็มก็ใช้แค่ดอกเกลืออย่างเดียวนะคะ
เราปรุงน้อย ค่ะดอกเกลืออย่างเดียวก็พอแล้ว
น้ำตาลไม่ใส่ยิ่งดีไม่ใส่น้ำตาลยิ่งดีนะคะ
ค่ะเพราะว่าข้าวโพดนี่ก็หวานแล้ว
ใช่ค่ะ
เห็ดก็หวาน
เมนูวันนี้นะคะก็หวังว่า ท่านที่สนใจนะคะที่จะทำอาหารประกอบง่ายๆก็สามารถนำไปทานได้นะคะ
จะเป็นเมนูหนึ่งอีกเมนูหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนนะคะจากสวนป่านาบุญสอง ลาไปก่อนนะคะค่อยพบกันใหม่เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
หมอเขียวทีวี หมอเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้น
สื่อสารเพื่อการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์